สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับทุเรียนปูนสวรรค์ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู ทุเรียนโดนแมลงกินใบนะครับ ก็ทุเรียนต้นนี้ หลังจากที่ทำโคนไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้ว กลับมาดูเดือนนี้ครับมีแมลงกินใบ แมลงกินใบเพื่อนๆลองสังเกตดูครับนี่ฮะเอาให้ดูเลย นี่คือโดนแมลงกินนะครับ นี่คือโดนแมลงกิน นะครับใบเป็นรูพรุนเลยครับ ดู ต้นนี้โดนเกือบทั้งต้นเลย นะครับ แต่ว่า เข้ามาดูเนี่ยไม่เห็นตัวแมลง ไม่เห็นตัวแมลงเลยนะครับดูกลางวันเนี่ยครับไม่เห็นเลย นี่ครับแต่ว่าบางใบก็อาจจะไม่กิน แต่ว่าส่วนใหญ่ของต้นนี้ 80% นี่คือโดน แมลงกินหมดเลยครับดูครับใบพรุนยอดพรุนหมดเลย นี่เพื่อนๆดูครับ ผ่านไปแค่1เดือนเท่านั้นเอง ต้นนี้เนี่ยแตกใบอ่อนแล้วก็งามดีมาก เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย กำลังแบบเป็นต้นที่เจริญเติบโตเลย กลับมาดูเดือนนี้นะครับเพื่อนๆโดนแมลงกินใบไปเพียบเลย เกือบหมดทั้งต้นเลยครับ นี่ครับ โดนเลยครับเป็นพรุนเลย พรุนหมดเลยครับ มี2ต้นครับอีกต้นหนึ่งก็โดนเดี๋ยวผมให้ดูอีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็งามมากๆงามมากๆก็โดนแมลงกินเหมือนกันนี่ครับเป็นอย่างนี้เลยครับ โอ้โหก็คือแบบ ทุเรียนกำลังสวยๆงามๆแต่ว่าโดนแมลงกิน แต่ว่าก็คือแมลงพวกนี้ เราไม่เจอตัวในตอนกลางวันเนี่ย เราไม่เจอตัวในตอนกลางวันนั่นหมายความว่าเขาไม่ใช่หนอน ก็คงเป็นพวกแมลงปีกแข็ง แมลงปีกแข็งที่บินมากินพวกใบไม้ตอนกลางคืนบินกินใบทุเรียนตอนกลางคืนนะฮะ นี่ครับ แต่ไม่เห็นตัวนะครับเพื่อนๆไม่เห็นตัวนะครับเพื่อนๆแต่ว่าไปดูข้อมูลแล้วน่าจะเป็นพวกแมลงปีกแข็ง แมลงปีกแข็งพวกนี้มันก็จะ กินใบทุเรียนที่เป็นใบอ่อนที่ยังไม่เพสลาด นะครับใบที่ยังแบบ นิ่มๆหรือเพิ่งใบที่เพิ่งแตกมาไม่นานแต่ยังไม่ทันเพสลาดเนี่ย มันสามารถกัดแล้วก็กินได้ครับมันก็จะบินมากินตอนกลางคืน กลุ่มพวกนี้ก็คือกลุ่มพวกแมลงปีกแข็งซึ่ง จากที่ผมหาข้อมูลเนี่ยแมลงพวกนี้จะหากินตอนกลางคืน เสร็จแล้วตอนกลางวันมันก็จะบินไป เราก็จะไม่เห็นซึ่งช่วงเช้าช่วงเช้าแบบเนี้ยเราก็จะไม่เห็นแต่เขาจะมากินตอนช่วงประมาณน่าจะประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งไงครับ แดดลำไรหรือว่าค่ำไปแล้ว ก็ ครับ ก็ผมวิธีแก้ของผมก็จากการใช้ ยาไล่แมลงไปเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้ผมใช้เป็นตัวคาบาริลนะครับอันนี้ไล่แมลงปีกแข็งสำหรับทุเรียน ก็ฉีดพ่นไปเมื่อวานนี้แหละ ครับก็ ตอนเช้านี้มาก็ไม่เห็นตัวแมลงนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งว่าถ้าเวลามันผ่านไปแล้วเนี่ยแมลงมันจะไปไหม ตอนนี้ทั้งหมดทั้งสวนเนี่ยน่าจะโดนประมาณสัก10ต้น ครับโดยประมาณนะครับจากทุเรียน130ต้น โดนแมลงกินใบแบบนี้ประมาณ10ต้นซึ่งส่วนใหญ่ที่กินเนี่ยที่ผมสังเกตดูจะเป็นทุเรียนที่แตกใบอ่อนและต้นทุเรียนที่งามๆอ่ะ คืองามๆแล้วใบอ่อนสวยๆ ต้นนั้นอ่ะจะโดนแมลงกิน แต่ว่าก็มีอีกอันหนึ่งนะครับมีต้นที่อยู่ใกล้ๆกันเพื่อนๆลองมาดู ต้นนี้ ต้นนี้ก็ โดนบ้างแต่โดนน้อย เพื่อนๆสังเกตไหมครับ ต้นนี้เนี่ยคือใบมันเพสลาดแล้ว ใบมันเพสลาดแล้วใบมันแข็งทุเรียนใบมันแข็ง แมลงน่าจะกินไม่ได้ ก็เลยไม่มีรอยแทะนะเดี๋ยวผมให้ดูต้นถัดไป ต้นถัดไป ต้นนี้ นี่ต้นนี้ไม่กินเลย ต้นนี้คือใบทุเรียนเนี่ยแข็งแล้ว ไม่มีแมลงกินเลย จะมีกินก็คือนู่นต้นที่สวยๆโตๆต้นโน้นเลย นี่คือโดนแมลงกิน นี่ครับพุนจริงเนี่ยเพื่อนๆมองเห็นไหมนี่จริงๆพุนเกือบทั้งต้นเลยฮะ พุนเกือบทั้งต้นเลย นี่ครับ ที่สวยๆเนี่ยก็คือโดนแมลงกินพุนไปเลย แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆไม่เป็นไรทุเรียนก็ไม่ได้ถึงกระตาย แต่ว่าเรารู้อย่างนี้แล้วเราต้องฉีดยาป้องกันก็คือตอนนี้ก็ใช้วิธีฉีดตัวคาบาริลนะครับผสมน้ำแล้วก็ฉีดจนช่วงเย็นไปละเดี๋ยวก็ ดูว่าแมลงจะมีกินเพิ่มอีกไหมเพราะว่าผมไม่ได้ฉีดแค่2ต้นที่โดนกินหรือ10ต้นที่โดนกินนะครับก็คือฉีดทั้งสวนเลยเพื่อไล่แมลงออกไปครับเพื่อนๆ ก็ เพื่อนๆที่ปลูกทุเรียนนะครับก็ต้องพยายามหมั่นดูแลทุเรียนตัวเอง ก็คือต้องมาดูทุเรียนบ่อยๆไม่เหมือนของสวนผมเนี่ยผมเนี่ยจะมีโอกาสได้กลับมาดูสวนตัวเองก็ประมาณเดือนละครั้งซึ่งบางทีช่วงจังหวะนั้นมันก็อาจจะช้าเกินไป ทำให้แมลงกินใบเนี่ยกินไปได้เยอะ กินไปเยอะ แล้วเราก็มาแก้บางทีมันก็ อาจจะแก้ได้ช้าไป แต่สำหรับเพื่อนๆที่อยู่สวนหรือว่าได้ดูสวนตลอดเวลา หรือได้ดูสวนบ่อยๆเนี่ยก็พยายามหมั่นสังเกตครับว่าทุเรียน มีโดนแมลงกินไหมถ้ามีก็เอาพวก ยาไล่แมลงเนี่ยครับยาฆ่าแมลงพวกนี้เอามาฉีดให้เขาเลย เพื่อจะได้รักษาใบไว้ นะครับเพื่อนๆ แต่ก็การฉีดยาฆ่าแมลงพวกนี้ก็ควรจะฉีด ตอนที่เห็นว่ามี แมลงมากินแล้วก็ควรจะฉีดให้เขานะครับแต่ถ้าในกรณีที่ยังไม่มีเนี่ยก็ยังคิดว่าน่าจะยังไม่ต้องฉีดเพราะว่ายาฆ่าแมลงพวกนี้หรือยาไล่แมลงพวกนี้ครับถ้าฉีดบ่อยๆเนี่ยแมลงมันจะดื้อยา มันอาจจะทำให้แบบว่า ฉีดไปแล้วแต่ทำไมยังโดนแมลงกินอยู่ก็สิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์เพราะฉะนั้นวิธีการฉีดเนี่ยก็คือควรจะเห็นว่ามีแมลงมากินก่อนแล้วเราค่อยฉีด หนึ่งก็คือ เพื่อป้องกัน การใช้สารเคมีมากเกินไปในสวนทุเรียน แล้วก็2ก็คือเพื่อประหยัดด้วย ถ้าเราฉีดอยู่บ่อยๆเนี่ยก็จะสิ้นเปลืองนะครับ ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมก็เอามาแชร์ให้เพื่อนๆดูว่า ทุเรียนเนี่ยมันโดนแมลงกินเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหน นะครับเพื่อนๆ ก็สามารถสรุปได้ดังนี้ครับ ปกติแล้วถ้าดูสังเกตจากสวนของผมเองเนี่ยแมลงจะชอบกินใบทุเรียนที่เป็นใบอ่อนและยังไม่เพสลาด ส่วนใบที่เพสลาดแล้วที่มันแข็งๆเนี่ย แมลงมันจะไม่กินผมก็เข้าใจว่ามันน่าจะกัดไม่เข้า ก็เลยกินไม่ได้ ก็เลยเลือกกินเฉพาะใบอ่อนเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ ดูคลิปนี้ก็เอาไปปรับใช้ในสวนนะครับจะได้ดูแลทุเรียนของตัวเอง ไม่ให้โดนแมลงกินครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ มีแจ้งเตือนไปเพื่อนๆจะได้ดูจะได้ทันการนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ